วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่จ่าสิบตำรวจฉัตรมงคล นุชศรี จ่าสิบตำรวจนพพล รักษาพราม สิบตำรวจโทกีฬารัตน์ทองมา สิบตำรวจโทธนภัทรทองชัย และนางละไมวาดแสง เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรหนองจิกจังหวัดปัตตานี ขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวน เหตุเกิดบริเวณก่อนถึงสถานีบริการน้ำมันบางจาก ถนนสาย สี่สิบสาม อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดโพกลาง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพสิบตำรวจโทอนุชาขวัญทองอ่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งรับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรหนองจิกจังหวัดปัตตานี ขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวน เหตุเกิดบริเวณก่อนถึงสถานีบริการน้ำมันบางจาก ถนนสาย สี่สิบสาม อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย